สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 30 ธันวาคม 2567 นะครับ FC ถามกันเข้ามาหลายนะครับ มื้อนี้พาเดินทางนะครับมาหาพี่กรองนะครับผมมารับชมโค้งสุดท้ายนะครับงวดวันที่ 2 มกราคม 2568 นะครับมาหาพี่กรองต้องงวดแล้วนะครับมื้อนี้มาให้เน้นให้ย้ำให้นะครับงวดที่ผ่านมานะครับ 21 ตรงๆ ให้บนมาล่างนะครับให้บนมาล่าง เอาเข้าไปหาพี่กองน้ำกันนะครับ ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะครับท่านผู้ชมใกล้จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วนะครับงวดแรกของปี 68 นะครับเพื่อได้โชคนะครับผมเพิ่นอยู่บ้านบ่ละท่านผู้ชมเอาอยู่ <laughs> FC อยากให้มาย้ำให้ <coughs> นะครับมาเน้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมาย้ำส่งท้ายปี
ค่ะ
งวดแรกของปี 68 จะเป็นจังได
ค่ะ
มีแต่สลับ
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 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แฟนพี่กองมาจ้ะ
เอา
ค่ะ
เพิ่นเพิ่งมาเพิ่นไปตลาด
บ่ได้ไปบ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่ค่ะ
คนหยุดปีใหม่
เอาปีใหม่เด้
อ๋อหยุดปีใหม่
ปี
ปีใหม่มันหยุด
ไปเอาหยังบุ
เก็บผัก เอออันนี้งวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม
ค่ะ
นะครับ ให้บนมาล่างนะครับ
ค่ะ
สี่คูนะครับ FC บาให้บนมาล่างก็ถือว่าบ่เขามันต้องบนเป็นบนล่างเป็นล่างก็หลายงวดเลยเด้บางงวดให้ล่างไปบน
บน ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
เออเอาใส่ละสูตรเข้ามาเบิ่งด้วยพี่กองเน้นสูตรใดสูตรเก่าวะชุดบน ชุดบนกับชุดล่าง เพิ่นให้ต้องงวดแล้ว
นี่ อันนี้ชุดบนค่ะ
อันนี้ชุดบน
ค่ะ
จะเมืองชุดที่บ่าวเฒ่าเขียนให้ <coughs> บ่าวเฒ่าเขียนตัวยังไงให้แล้ว ชุดบนยังเน้นสูตรนี้
ค่ะ
เพราะว่าจับจากสูตรที่มันเข้ามาแมันบ่
ค่ะ
จับจากสูตรที่มันเข้าเอามาเฮ็ดมาคำนวณให้สูตรนี้
ค่ะ ค่ะ
ได้หลักร้อยหลักสิบตัวไหนพี่กองหลักหน่วยตัวไหน
หลักร้อยมี0กับ4
หลักร้อยศูนย์กับสี่
เน้นที่4
เน้นที่สี่
ค่ะ
ครับ
หลักสิบมี0มี2มี6
ครับ
เน้นที่2กับ6
เน้นที่สองกับหก
หลักหน่วยมี5กับ9
หลักหน่วยมีห้ากับเก้าท่านผู้ชม
เน้นที่ 5ตัวเดียว
เน้นที่ห้า
ค่ะ
หลักร้อยนี่ศูนย์กับสี่เน้นที่สี่
เน้นสี่ค่ะ
หลักสิบศูนย์สองหก
ค่ะ
เน้นที่
2กับ6
สองกับหก
ค่ะ
หลักหน่วยเก้ากับห้า
ค่ะ
เน้นสองตัวคือตัวไหนพี่กองเน้นสองตัว
2 5กับ6 5ค่ะ
25กับ65นะครับชุดเน้นครับ25กับ65นี่ชุดบน
ชุดเน้น
ตัวรอง
0 5
05 09 29 69 นี่ครับ
2 9 6 9 ค่ะ
จะได้6คู่ชุดบน
ค่ะ
หลักร้อยเน้นที่4
4 4รอง0
เน้นที่4ร่องศูนย์
ไอ้บ่มัก4เอา0ใส่ค่ะ
แต่ว่าที่พี่กองจับนี่หลัก4หมดเลย
ค่ะหลักสี่เบิดเลย
425 465 ตัวเน้น
ค่ะ
405 409 429 469 ตัวรอง อันนี้คือชุดบน
ชุดบนค่ะ
ยังเน้นชุดเก่า
ค่ะ เน้นชุดเก่า
มั่นใจชุดเก่า
ค่ะ มั่นใจ
มั่นใจชุดนี้
ค่ะ
อ้าวท่านผู้ชมต้นปีพี่กองว่ามั่นใจคัก
มั่นใจอยู่ค่ะ
มั่นใจคัก <laughs> ถือว่าเป็นเซียนผู้หญิงในหมู่บ้านแค่เจ้าก็ซากันลือเด้
ค่ะ
เล่าแม่น เพราะว่าสูตรเล่านี่พูดน่ะสองเล่มสามเล่ม มี 10 กว่าสูตร
โอ้ย ได้สามกะลังแล้วค่ะ
มี 10 กว่าสูตร สูตรเล่าน่ะ
คนไปเผาก็บ่เบิด เฮ็ดทุกปีเนาะ
<laughs> สูตรใดว่าเขากับเผาไป
บ่ทันได้เผา เก็บไว้อย่างเดียว
เก็บไว้
บ่เผาเลย
เออ
เก็บไว้
เออ
ค่ะ
บ่กล้าเผา
เอา ชุดล่าง ชุดล่างมักสูตรใดก่อนนี่ชุดล่าง
ชุดล่าง
เอาชุดเน้นๆด้วย ยังสูตรเก่าวะ
ฮะ
สูตรเก่าที่ให้ไว้ยังเน้นบ่
ให้สูตรนี้นำค่ะ
ให้สูตรใหม่ เอาชุดล่าง
ให้สูตรนี้นำ
สูตรนี้ เอาท่านผู้ชม
เพราะว่ามันบ่หลายคู่แล้วค่ะ
บ่หลายคู่บ่
อยากให้เน้นๆเลย
อยากให้เน้นสูตรนี้
สูตรนี้ ให้เน้นสองตัวเลยค่ะ
มั่นใจบ่สูตรนี้
มั่นใจอยู่ค่ะ นี่มันมาแต่พี้ค่ะ
เอา แต่บนสูตรนี้ก็ได้ 65 กันเนาะ บน
เออ แต่
บนสูตรนี้ชนกัน 65 เนาะ เอ้า 29 ก็ชนกันตัวนี้บนสูตร
อันนี้มันได้สองคู่นึงค่ะ สูตรนี้
สูตรนี้ได้ 65 กับ 29
065 เน้นค่ะ
ชุดบนมันบ่เนี่ย
ค่ะ ชุดบน
เอ้า 65 ก็ตรงกันกับ
ตรงกันอยู่
กับสูตรนั้นเนาะ
แต่ว่าอยากให้ล่างสูตรนี้เพิ่มนำค่ะ
ล่างอยากให้สูตรนี้
ค่ะ
เพิ่มขึ้นมาคือ 8
83
83 กับ 87
สองคู่เท่านั้นค่ะ มันถืกมาอยู่เด้
ถึงมาจากงวดแล้วสูตรล่างสูตรหนึ่ง
นี่ถืกมาอยู่เด้ค่ะนี่ นี่ 61 ก็มี 21 ก็มี 6 กับตัวเดียว 2 กับตัวเดียว อันนี้ก็ 8 ตัวเดียว
8 ตัวเดียว
ค่ะ
คือได้สามมาใส่คือมีแต่เจ็ด
กันเอาสองคู่นี่ค่ะ เอาตัว
อันนี้บ่
เอาตัวนี้กับตัวนี้ซับกัน ตัวนี้มาออกฝั่งนี้ มันออกฝั่งนี้นี่ค่ะ มันสิไปเน้นฝั่งนี้ค่ะ
แล้วก็สูตรเก่าที่ให้ต่องวดสูตรใด ค่ะ สูตรล่างให้เอฟซีเพิ่นเบิ่งนะ
สูตรล่าง สูตรล่าง
สูตรนี่ที่ให้เอฟซีเพิ่น
นำค่ะ
คือ 83 กับ 87 มันมาเพิ่ม
สองคู่เท่านั้น
เพิ่มให้สองคู่ เดี๋ยวจังจะถามว่าจะให้เน้นตัวใด อันนี้สูตรล่างที่ให้ต่องวด
ค่ะ
คือสูตรนี้
ค่ะ
คือสูตรนี้ที่ให้ต่องวด หลักสิบตัวใดก็สูตรนี่
หลักสิบมี
นี่บ่
7 กับ 5 เน้นที่ 5 ค่ะ หลักหน่วยมี 2 มี 3 มี 4 หลักหน่วยเน้นที่ 4 ค่ะ
จับคู่เน้น
จับคู่เน้นคือ 54 ตัวเน้น
54 ตัว 54 ตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเน้น
เอฟซีก็ว่าคือบ่าวเฒ่าอยู่มายากเด้อ
อันนี้ ซั่น 54 มายากกับบ่แน่ ได้เลข
มายากดิ
มักจะออกเลขที่มันอัน
จ้ะ
ออกยากๆกันบ่ซุมื้อเนาะ
บ่เคยออกมาออก เลขซุมื้อ เห็นบ่ 00 นั่น อัน 44 นำหมู่นั่น
เออ
มีแต่เลขออก บ่ออกทั้งนั้น
ตัวรองนี่คือสูตรให้ต่องวด
ค่ะ
52 53
73
72 73
74
74
ค่ะ เน้นตัวเดียว
เอา ท่านผู้ชม มาเบิ่งนำกัน นี่คือชุดบน ชุดบนยังเน้นตัวเก่า
ค่ะ
ยังเน้นตัวเก่านะครับผม คือชุด 2 ตัว 25 65 นะครับเนาะ หลัก 10 มี 2 มี 6 แม่นบ่ตัวเน้น แล้วก็มี 0
มี 0
นะครับ จับคู่บนคือ 25 65 ตัวเน้น 05 09 29 69 ตัวรอง
ค่ะ
นี่คือชุดบน
ชุดบนค่ะ
3 ตัวหลักร้อย 4 นะครับ
4
หลักร้อย 4
ถ้าบ่มัก 4 เอา 0
ผู้ใดบ่มัก 4 เอา 0
ค่ะ
หลักร้อย 4 กับ 0
รอง 0 ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนหลักร้อยไว้ให้นำท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชม หลักร้อย 4 กับ 0
ค่ะ
เน้นที่ 4
เน้นที่ 4 ค่ะ
ผู้ใดมัก 0 ก็จับใส่
จับ 0
แต่ว่าเพิ่นจับ 4 ตัวเด่นคือ 425 465
ค่ะ
จับใส่ตัวรอง 405 409 429 469 อันนี้ชุดบน
ชุดบน
ชุดบน ชุดล่าง อันนี้ชุดล่างที่ให้ต่องวดนะครับ นี่ครับ ชุดล่างหลัก 10 5 กับ 7 นะครับ หลักหน่วย 2 3 4 นะครับ เพิ่นเน้นคือ 54 เม็ดเดียว
ค่ะ
52 53 72 73 74 ตัวรอง อ้าว จะเพิ่มสูตรใดก็ครับ
เพิ่มสูตรล่าง
เดี๋ยวจะเพิ่มให้
เพิ่มสองคู่หนึ่งดอก
สองคู่
ค่ะ
คือ
83
83 กับ 87 สูตร 2 เนาะ
สูตร 2 ค่ะ
สูตร 2 เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชม
หลายคู่
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอชุดล่างนะครับ พี่กองเพิ่มมาให้อีกสูตรหนึ่ง
ค่ะ
สูตร 2 นะครับ 83 กับ 87 นะครับ โค้งสุดท้ายพี่กองว่าถ้าล่างนี่เน้น 83
ค่ะ
สูตรแรกเน้นที่ 54 นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
แล้วก็ชุด 3 ตัวนี้ให้เน้นตัวใดเพิ่ม
เน้น 405 กับ 05 ค่ะ เพิ่มค่ะ
405 กับ 05
ค่ะ
เน้นตัวนี้
เน้นตัวนี้ค่ะ
ท่านผู้ชม
ค่ะ
ชุดบนนะครับ พี่กองเน้นมีเพิ่มมี 25 65 แล้วก็ 05
ค่ะ
นะครับ สามตัว 425 465 ตัวเน้น เพิ่ม 405 ครับ โค้งสุดท้าย แล้วก็ชุดล่างนี่ครับ มีเพิ่มขึ้นมาคือสูตร 2 นะครับ โค้งสุดท้ายคือ 83 ตัวรองคือ 87 เน้นสองคู่ 54 กับ 83
ค่ะ
สูตรแรกที่ให้ต่องวด 54
54
นะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ เน้นให้อีกสูตรหนึ่ง พี่กองว่าผู้ใดมักสูตรนี้แค่สองตัว
สองตัวค่ะ
มั่นใจว่าสูตรนี้ก็ได้
มั่นใจอยู่ค่ะ
มั่นใจเล่นบ่
มั่นใจเลยตัวนี้ มั่นใจพอๆ กัน
เอาหลักผู้ใดมักหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยบนนะครับ บ่าวเฒ่าเขียนให้แล้ว หลักร้อย 4 กับ 0 10 บน 0 2 6 หน่วยบน 9 กับ 5 อันนี้คือสูตรหลักร้อย หลักสิบบน หลักหน่วยบนของสูตรของพี่กองนะครับ คือสูตรนี้
ค่ะ
สูตรบนคือสูตรนี้ เห็นไหมครับผม หลักร้อย 4 นะครับ พี่กองเพิ่นเด่นที่ 4 เพิ่นจับแต่ 4 ให้
ค่ะ
ผู้ใดมัก 0 จับใส่เอา
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชม อันนี้บ่าวเฒ่าคัดออกมาให้พร้อม จะได้เบิ่งง่ายๆ พ่อใหญ่แม่ใหญ่จะได้เบิ่งง่ายๆ เออ ลางเทื่อเพิ่นว่าเบิ่งนี่ เออ
บ่เข้าใจ
บ่เข้าใจ เพิ่นว่าทั้งลายดำลายแดง แต่ว่าพี่กองเพิ่นเฮ็ดจังซี่มาแต่ใด เพิ่นว่าบ่เปลี่ยน ผู้ใดเบิ่งบ่เข้าใจก็ซ่าง
ค่ะ
<laughs> ให้เปลี่ยนบ่เปลี่ยนเนาะพี่กองเพิ่นเขียนจังซี่เพิ่นว่า
ค่ะ
ถ้าเบิ่งบ่าวเฒ่าเขียนให้เอาเนาะพี่กองเนาะ
ค่ะ
ผู้ใด เพิ่นผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยเพิ่นลายตา
เบิ่งในอันสมุดเอาค่ะ
เบิ่งใน ที่บ่าวเฒ่าเขียนให้เอา ค่ะ ตัวใหญ่ๆ
ค่ะ
เออ ลางคนเบิ่งแป๊บเดียว ไม่เห็นเขียนให้เลยเพิ่นว่า เออ เพิ่นเบิ่งแป๊บเดียวเนาะ เพิ่นบ่เบิ่งยาวๆ ผู้ลางคนเพิ่นเบิ่ง เพิ่นบ่นี่เปิดเบิ่งไป
ค่ะ
อ้าว ไม่เห็นเขียนให้เลยบ่าวเฒ่า เขียนให้อยู่ครับผม
ค่ะ
ต้องเบิ่ง เบิ่งยาวๆ เออ
เบิ่งจนจบคลิป
เบิ่งจนจบคลิป
ค่ะ จังสิเห็นของดี
เออ จังสิเห็นของดีพี่กอง <laughs> เอานี่ครับ ชุดบนชุดล่างแคปหน้าจอครับ ล่างพี่กองเพิ่มขึ้นมาคือสูตร 2 นะครับ 83 กับ 87 นะครับ
ค่ะ
เน้นที่ 83
83 ตัวเดียว
หาลอตเตอรี่ยังทัน
87
หาลอตเตอรี่ยังทันท่านผู้ชมครับ ยังเหลืออยู่นะครับ ยังเหลืออยู่เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่งได้ท่านผู้ชมเด้อ ชุดบน 3 ตัวนี้เฮาก็หาลอตเตอรี่ไว้ได้ เผื่อมารางวัลเลขท้าย 3 ตัว หรือรางวัลเลขท้ายรางวัลใหญ่นะครับ เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่งนะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอ เอานะครับ ขอบคุณพี่กอง
ค่ะ
นะ จะสิ้นปีพี่กอง
ค่ะ
สุขภาพแข็งแรง ให้เฮงๆ ให้ถูกรางวัลใหญ่ๆ พาเอฟซีโชคหมาน
สาธุ โชคๆ หมานๆ คือกันเอฟซีค่ะ
เออ ถ้าเข้าปุ๊บก็จะ
โชคดีใช่ปีใหม่ค่ะ
เนาะพี่กอง
ค่ะ
ให้โชคดี ผู้ใดมักก็ไปหาลอตเตอรี่ท่านผู้ชม บ่มักก็เบิ่งซื่อๆ เนาะพี่กองเนาะ
ค่ะ
มันเป็นแนวทาง หาเข้าหลังปีใหม่ก็จะมาหาเลยเด้อ ไปทางไหนบ่
บ่ไปไสดอก
เออ
คำนวณหาเลย
คำนวณหาเลย
แต่ว่าก็จักมื้อแหน่
เออ
มื้อสอง
จักมื้อสองมื้อนะจังมาติเอาก็จะโทรมาเลยล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอานะครับ พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณเอฟซีครับ ขอบคุณพี่กอง สวัสดีครับ
พี่กอง